สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะคำศัพท์ภาษาเกาหลีนะคะที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าความเจ็บป่วยนั่นเอง อ่ะมาดูคำแรกนะคะ คำแรกก็คือผู้ป่วยหรือว่าคนไข้หรือว่าผู้บาดเจ็บนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะเราจะพูดว่าฮวันจา ฮวันจา ก็คือผู้ป่วยหรือว่าคนไข้หรือว่าผู้บาดเจ็บนั่นเอง แล้วก็คำที่สองนะคะก็คือ คึมชิก คึมชิก ก็คือการอดอาหารหรือว่าการงดอาหาร หรือนะคะเราจะแปลว่าการถือศีลอดก็ได้ ต่อไปนะคะมาดูคำที่สามนะคะ คำที่สามนะคะการหยุดพักตรวจหรือว่าการหยุดตรวจนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะก็คือ ฮิวจิน ฮิวจิน ก็คือการหยุดพักตรวจหรือว่าการหยุดตรวจนั่นเอง อ่ะมาดูนะคะคำต่อไปนะคะ การเข้าโรงพยาบาลหรือว่าการนอนโรงพยาบาล หรือเราเรียกว่า แอดมิด ภาษาเกาหลีนะคะเราจะพูดว่า อีบอน อีบอน ก็คือการเข้าโรงพยาบาล หรือว่าการนอนโรงพยาบาล หรือว่าการแอดมิดนั่นเอง แล้วก็ คำว่า ทเววอน ทเววอน ก็คือการออกจากโรงพยาบาลนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะก็ไปจำนะคะ อ่ะมาดูคำศัพท์เพิ่มเติมหน่อยนะคะ คำว่าค่ารักษาพยาบาลนะคะ ค่ารักษาพยาบาลนะคะ ภาษาเกาหลีเราจะพูดว่า อีบอนบี อีบอนบี ก็คือค่ารักษาพยาบาล แล้วก็นะคะ คนไข้ในหรือว่าผู้ป่วยในนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะ เราจะพูดว่า อีบอนฮวันจา อีบอนฮวันจา ก็คือคนไข้ในหรือว่าผู้ป่วยในนั่นเอง แล้วก็นะคะ ถ้าเราจะพูดว่าเข้าโรงพยาบาลนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะ เราจะพูดว่า 병원에 입원하다 병원에 입원하다 ก็คือเข้าโรงพยาบาลนั่นเอง อ่ะ มาดูคำต่อไปนะคะ ร้านขายยาหรือว่าห้องจ่ายยานะคะ ภาษาเกาหลีนะคะ เราจะพูดว่า ยักกุก ยักกุก ก็คือร้านขายยาหรือว่าห้องจ่ายยา หรือจะแปลว่าแผนกจ่ายยาก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะ มาดูคำต่อไปนะคะ คำต่อไปก็คือการปฐมพยาบาลหรือว่าการบำบัดฉุกเฉินนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะเราจะเรียกว่า อึงกึบชอชี อึงกึบชอชี ก็คือการปฐมพยาบาลหรือว่าการบำบัดฉุกเฉิน หรือนะคะการบำบัดรักษายามฉุกเฉินก็ได้นะคะอ่ะมาดูคำต่อไปนะคะคือคำนี้นะคะ 건강보험증 건강보험증 건강보험증ก็คือใบหรือว่าบัตรประกันสุขภาพนะคะ มาจากคำว่าคอนกังก็คือสุขภาพ แล้วก็โบฮอมก็คือประกันนะคะ ส่วนคำว่าจึงเนี้ยนะคะเราต้องจำเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็น suffix นะคะก็คือหน่วยเติมหลังคำนะคะเพื่อเพิ่มความหมายเข้าไปนะคะ จึงนะคะจะแปลว่าหนังสือรับรองหรือว่าใบรับรองหรือว่าประกาศนียบัตรหรือว่าบัตรหรือว่าใบนั่นเอง ขอนกังโบหอมจึงก็คือบัตรหรือว่าใบประกันสุขภาพนั่นเองอ่ะมาดูคำศัพท์ต่อไปนะคะคำนี้นะคะก็คือนัตตะนัตตะนัตตะก็คือหายดีหรือว่าหายเป็นปกติ หรือว่าคืนสู่สภาพเดิมนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ไปจำนะคะ นัตตะก็คือหายดี หายเป็นปกติหรือว่าคืนสู่สภาพเดิม แต่ว่านัตตะก็มีความหมายอื่นนะคะ นัตตะนะคะยังมีความหมายว่าดีกว่าหรือว่าเหนือกว่าได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องไปจำ เพราะว่านะคะภาษาเกาหลีมีหลายความหมายนะคะอ่ะมาดูคำศัพท์ต่อไปนะคะ มาดูคำนี้นะคะคำว่าเป็นหวัดหรือว่าติดหวัดนะคะ หรือว่าเป็นไข้หวัดนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะเราจะพูดว่าคัมเกียคอรีดาคัมเกียคอรีดาก็คือเป็นหวัดติดหวัดหรือว่าเป็นไข้หวัดนั่นเองอ่ะมาดูคำต่อไปนะคะ ก็คือคำนี้นะคะคำนี้นะคะภาษาเกาหลีเราจะพูดว่ายอรีนาดะยอรีนาดะก็คือมีไข้เป็นไข้จับไข้หรือว่าป่วยเป็นไข้นั่นเอง หรือนะคะเราจะพูดคำอื่นก็ได้นะคะ เป็นไข้นะคะ หรือว่ามีไข้ก็คือพยองงีนาดะ 병이 나다 หรือนะคะเราจะพูดว่า 병에 걸리다 병에 걸리다 ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะแปลว่ามีไข้เป็นไข้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้นะคะ ว่าจะใช้ยอรีนาดะ 병이 나다 หรือว่า 병에 걸리다 นั่นเอง อ่ะ มาดูนะคะคำต่อไปนะคะ คำต่อไปนะคะก็คือไอนะคะ ไอนะคะภาษาเกาหลีก็คือ ขีชิมือฮาดะ ขีชิมือฮาดะ ก็คือไอนั่นเอง แล้วก็นะคะคำต่อไปนะคะ คำต่อไปก็คือน้ำมูกไหลหรือว่ามีน้ำมูกนั่นเอง ภาษาเกาหลีนะคะเราจะพูดว่า ขนมุรีนาดะ ขนมุรีนาดะ คำนี้นะคะ เราจะไม่ออกเสียงคดมูลนะคะ แต่ว่าเราจะออกเสียงว่าคนมูล คนมูล ก็คือเมื่อตัวสะกด ซอโซ่หรือว่าตัวชิโอดนะคะ ไปเจอกับพยัญชนะต้นนะคะ มีอึมหรือว่ามอม้า เสียงตัวซอโซ่นะคะ จะเปลี่ยนเสียงเป็นนอหนูนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คำนี้เราจะออกเสียงว่าคนมูล คน มูล คนมูลก็คือ น้ำมูกนั่นเองนะคะ ขนมูรีนาดะก็คือน้ำมูกไหลหรือว่ามีน้ำมูก คำว่านาดะนะคะ ก็จะแปลว่าไหลหรือว่ามีนั่นเอง อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ไปจำนะคะ ขนมูรีนาดะ ก็คือน้ำมูกไหลหรือว่ามีน้ำมูกนั่นเอง อ่ะ มาดูคำศัพท์ต่อไปนะคะ อ่ะ มาดูคำว่า แผทารีนาดะ แผทารีนาดะ ก็คือมีอาการปวดท้อง คำนี้นะคะยังแปลว่าท้องเสียได้ด้วยนะคะ แผทารีนาดะ แผทารีนาดะ ก็คือมีอาการปวดท้องหรือว่าท้องเสียนั่นเอง อ่ะ มาดูคำต่อไปนะคะ คำนี้นะคะก็คือ ซอลสารือหาดะ ซอลสารือหาดะ ก็คือท้องร่วง ท้องเสียหรือว่าท้องเดินนั่นเอง ถ้าเราจะบอกว่าท้องเสียนะคะ ท้องร่วงนะคะ ท้องเดินนะคะ เราก็จะพูดว่า ซอลซารือหาดะ ซอลซารือหาดะ นั่นเอง อ่ะ มาดูคำต่อไปนะคะ ก็คือกระดูกหักนะคะ ถ้าเราจะพูดคำว่ากระดูกหักนะคะ ภาษาเกาหลีเราจะพูดว่า 뼈가 부러지다 뼈가 부러지다 ก็คือกระดูกหักนั่นเอง อ่ะมาดูนะคะคำต่อไปนะคะก็คือ ฉีดยานะคะ ฉีดยานะคะภาษาเกาหลีนะคะเราจะพูดว่า ชูซารุโนทา ชูซารุโนทาหรือนะคะเราจะพูดว่า ชูซารุมัตตา ชูซารุมัตตาก็คือฉีดยานะคะ เราจะใช้นะคะคำกริยา โนทาก็ได้นะคะที่แปลว่าวางแต่ว่าถ้านำมาใช้ในการฉีดยาก็จะแปลว่าฉีดนั่นเอง หรือนะคะเราจะใช้คำกริยามัตตาก็ได้ที่แปลว่าถูกหรือว่าถูกต้องแต่ว่าถ้าเรานำมาใช้กับการฉีดยาก็คือฉีดนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะก็ไปจำว่าจะเลือกใช้คำไหนนะคะ จะเลือกใช้คำว่าชูซารุโนทาหรือว่าชูซารุมัตตาก็ได้ก็จะแปลว่าฉีดยานั่นเอง อ่ะมาดูนะคะ คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ฉีดยาสองเข็มนะคะ เราก็จะพูดว่าชูซา ทูดารุโนทา ชูซา ทูดารุโนทาก็คือฉีดยาสองเข็มนั่นเอง สองเข็มนะคะก็คือ ทูแดนะคะก็คือสองเข็มนะคะลักษณะนามของเข็มก็ แดนะคะ ทูก็คือสองนะคะย่อมาจาก two นั่นเอง อ่ะมาดูคำต่อไปนะคะก็คือฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อนะคะเราก็จะพูดว่า 근육 주사를 놓다 근육 주사를 놓다 ก็คือฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อก็คือ근육นั่นเอง ฉีดยาเราก็เรียนมาแล้วนะคะก็คือ주사를 놓다นั่นเอง 근육 주사를 놓다ก็คือฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อนั่นเอง อ่ะมาดูอีกนะคะประโยคนะคะเผื่อนำไปใช้พูดกันนะคะเวลาฉีดยานะคะอย่าเกร็งกล้ามเนื้อนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะเราจะพูดว่า 주사를 놓을 때는 근육에 힘을 주지 마세요. 주사를 놓을 때는 근육에 힘을 주지 마세요. ก็คือเวลาฉีดยานะคะอย่าเกร็งกล้ามเนื้อนะคะ ฉีดยาเราก็เรียนแล้วนะคะก็คือ주사를 놓을ก็คือมาจาก주사를 놓다นะคะ 을 때ก็คือเมื่อเวลาตอนนะคะ ใส่는ก็คือชี้ประธานนะคะเน้นที่กรรม 근육ก็คือกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ เอ ก็คือชี้ที่กล้ามเนื้อ แล้วก็ 힘을 주지 마세요 ก็คืออย่าเกร็ง 주사를 놓을 때는 근육에 힘을 주지 마세요 ก็คือเวลาฉีดยานะคะ อย่าเกร็งกล้ามเนื้อนั่นเอง อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ไปจำนะคะ เผื่อว่านะคะทุกคนนะคะจะนำไปใช้ในการสอบนะคะ หรือนะคะจะนำไปใช้ในการพูดในชีวิตประจำวันนะคะก็ได้นะคะ